มาเทสกระพง ที่จะจัดวันที่7นะครับ พอดียืนเทสคนละมุมนะ ปลาอะไรบาย โหยวิ่งมาเหนื่อยชิบเป่งไง สวิงก็ไม่มี
ไอ้ปลากด
ปรากฏอีกแล้ว โดนหางหรือคาบเหยื่อวะ
เต็มเลยเต็มปากเลย
โอ้โหกัดเต็มปาก
ตัวนี้เป็นปลากดเต็มปากเลยนะครับ เดี๋ยว หาทางเอาขึ้นก่อนนะครับ
เฮ้ยจะขึ้นยังไงครับวิงไม่
ไซส์2ประมาณ2โลครับไซส์ตัวนี้ เป็น ลากมาเลยนะครับ
คันคัน
เซลล่า 2005 P2 นะครับ ลากมาเลยครับ ลากมาเลยนะครับ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวคันหัก
นี่มี gripper ไหมครับ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้มาเหรอครับ
ช้อนเหงือก กัดอะไร
เอ็กแลบสีโคมนะครับ ซาดีนสีโคม เดี๋ยวขออนุญาตครับปลด ปลานิดนึงอันนี้ไม่แนะนำนะครับพอดีไม่มีครีมนะครับ เรามาดู อันนี้เป็นปลา เกมนะครับไม่ใช่เอาตกออกนะครับ กดไซส์ประมาณ2โลกว่า
โอเคโอเค เดี๋ยวหากระผมให้ดูใหม่
ครับ
ครับขอบคุณครับ